ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ หนูนั้นก็มีเอ่อห้าเคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้เราได้คะแนนจาก Facebook ว้าว น่าสนใจใช่ไหมนะคะ คอร์สนี้นะคะ หนูนั้นก็ได้เรียนมาจากที่ The icon นั่นเองนะคะเอ่อซึ่งผู้ที่มาสอนนะคะ ก็คืออาจารย์ผู้มีประสบการณ์ยอดขายนะคะ หลักหมื่นชิ้นต่อเดือนในโลกออนไลน์นะคะ ว้าว แล้วคอร์สนี้แพงหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆได้ยินจะต้อง โอ้โห ถ้าเพื่อนๆได้ยินจะต้อง โอ้โห ฟรีค่ะ ฟรีค่ะ ฟรี ตัวแทนทุกคนเรียนฟรีนะคะที่โคตรเจ๋งเลยที่ The icon เนี่ยตัวแทนเรียนฟรีนะคะ ก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์เป็นเอ่อ benefit ให้กับเพื่อนๆในแฟนเพจของหนูนันนะคะว่าเอ่อห้าเคล็ดลับนะคะห้าเคล็ดลับในการเอ่อเอ่อโพสต์ในโปรไฟล์หรือโพสต์ในแฟนเพจของเราเนี่ยแล้วให้บัญชีของเราเนี่ยมีคุณภาพได้รับคะแนนจาก Facebook เยอะๆอ่ามาเริ่มกันเลย ข้อหนึ่งนะคะ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งก็คือตัว I เออ ตัว I ย่อมาจากคำว่า interest นะคะ เราต้องทำโพสต์ของเราให้มีความน่าสนใจ โดยการเอ่อเชิญเพื่อนให้มาเอ่อมีส่วนร่วมในโพสต์ของเราเยอะๆนะคะ ถ้าโพสต์ของเราเอ่อมีการมีส่วนร่วมเยอะอ่ะเราจะได้คะแนนเยอะจาก Facebook ข้อสองก็คือการโพสต์นะคะเอ่อเราต้องทำโพสต์ของเราเนี่ยให้มันใหม่นะคะ ให้มันใหม่ แล้วก็เอ่อให้มีการมีส่วนร่วมมากที่สุด ถ้าเป็นเพจนะ บางครั้งเราอาจจะต้องยิง ad แบบมีส่วนร่วมบ้างนะคะ sometime sometime เนาะ ก็ไม่ได้ตลอดไป เพราะว่าต้องการให้คนมามีส่วนร่วมในเพจของเรานะคะ ซึ่งการยิงมีส่วนร่วมเนี่ย ยิง ad แบบมีส่วนร่วมเนี่ย ราคาจะไม่แพง ข้อสามนะคะ ย่อมาจากตัว C ก็คือการ Creator นะคะ Creator ก็คือการมีความคิดสร้างสรรค์นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราไป Copy ของใครเขามาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ Facebook ก็จะมองแล้วว่ามันไม่ใช่ มันไม่มีความ Create นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามที่จะเขียนคอนเทนต์ด้วยตัวของเราเองนะคะ ให้เป็นแบบเฉพาะของเราอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไม่เหมือนใคร ถ้าแล้ว Facebook ก็จะมองว่า เฮ้ย อันเนี้ยมันมีความ Creator นะคะ แล้วเขาก็จะให้เครดิตให้คะแนน เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรที่จะหัดเขียนคอนเทนต์เองนะคะ เอ่อ เอาไว้ครั้งหน้านะ หนูนันจะมาแชร์ในเรื่องของ Content Marketing ข้อสี่ ข้อสี่นะคะก็คือ Type นะคะ Type คืออะไรก็คือประเภทของการโพสต์นะคะ การโพสต์จะมีอยู่ สาม ประเภทนะคะ ก็คือเอ่อการโพสต์ข้อความ สอง การโพสต์วิดีโอ และ สาม เอ่อการโพสต์รูปภาพนะคะ ซึ่งการโพสต์ที่ Facebook จะให้คะแนนมากที่สุด ก็คือเป็นอะไรไปไม่ได้ก็คือการโพสต์แบบเอ่อวิดีโอนั่นเองนะคะ ถ้าเราโพสต์วิดีโอนะคะ Facebook จะให้คะแนนมากที่สุดเลย เพื่อนๆรู้ไหม เออ แต่ถ้าเราสามารถไลฟ์นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีความกล้าที่จะไลฟ์สด เอ้ย อันนี้ได้คะแนนเยอะกว่าวิดีโออีกนะ เออ อันนี้ไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะเนี่ย เคล็ดลับสุดท้ายก็คือตัว อาร์ นะคะ ย่อมาจากคำว่า recently ก็คือความสดใหม่นะคะ เอ่อ มันก็จะคล้ายๆความคิดสร้างสรรค์นะคะ โพสต์ของเราจะต้องมีความสดใหม่ สดใหม่ยังไงนะคะ คือข้อห้ามเด็ดขาดเลยนะ ห้ามไป เอ่อ repost เดิมอะค่ะ ห้ามไป repost เดิมเด็ดขาด สังเกตไหม ถ้าเราไป repost เดิมเนี่ย จะไม่ค่อยมีคนไลค์นะ เพราะฉะนั้นให้เราสร้างโพสต์ขึ้นมาใหม่ หรือว่ารูปภาพบางรูปภาพที่เราถ่ายไว้แล้วนาน เราควรจะไปแต่งในแอปใหม่ เพื่อให้ภาพนั้นมันเป็นภาพใหม่นะคะ เออ เหมือนแบบรูปบางรูปอะเราถ่ายไว้ไว้หลายเดือนแล้ว แต่เรายังไม่ได้โพสต์นะ ถึงเราจะยังไม่ได้โพสต์ แต่ Facebook มันโคตรฉลาดเลยรู้ป่ะ มันรู้ว่าเป็นรูปเก่าอะ เออ เพราะฉะนั้นเราควรเอาไปใส่แอป เหมือนแบบแอปแต่งภาพอะค่ะ แอปอะไรก็ได้ แล้วก็ภาพนั้นมันก็จะกลายเป็นภาพใหม่ทันที เมื่อเราเอามาโพสต์นะคะ มันก็จะมีความสดใหม่ เออ อันนี้เคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับลอง วันนี้ก็หวังว่านะคะ เคล็ดลับที่หนูนั้นเอามาแชร์ให้วันนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังจะเริ่มเข้ามาทำออนไลน์นะคะ หรือแม่ค้า อ่า ออนไลน์ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่านะ เคล็ดลับนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ ที่หนูนันเรียนมาจากที่ The iCon นะคะ ซึ่ง คอร์สดีๆหลักแสนแบบนี้ แล้วตัวแทนแบบเราเนี่ย แบบหนูนันเนี่ยค่ะ ได้เรียนฟรีนะคะ ว้าว เจ๋งมากๆเลยที่นี่นะคะ สอนตั้งแต่คนที่ไม่เป็นนะคะ ตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงหนึ่งร้อย ว้าว ที่นี่สุดยอดนะคะ แล้วที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะขายสินค้าออนไลน์นะคะ แล้วไม่มีคนสอนหรือแบบเอ่อ ยังไงอะ มีสินค้าแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรนะคะ ก็เอ่อลองทักนะคะ มาจับเข่าคุยกันกันแบบเพื่อนได้เนาะ ไม่ซีเรียสนะคะ ถ้าอยากจะคุยกันนะคะ ก็ inbox เข้ามาคุยกันแบบเพื่อนได้นะคะ หนูนันยินดีนะคะ ให้ตอบเพื่อนๆทุกคำถามนะคะ เออ วันนี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับทุกท่านนะคะ ที่ดูคลิปนี้จนจบ ว้าย เออ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมาก บ๊ายบาย